เคยได้ยินเรื่องราวของชายผู้หนึ่งที่ได้หัวร้อนจนกระทั่งต้องใช้สองมือของเขาเนี่ยในการทำลายภูเขาไหมครับ ซึ่งเรื่องที่แอร์จะเอามาเล่าในวันนี้นะมันไม่ใช่เรื่องของซูเปอร์แมนแฟนตาสติกโฟร์อะไรแบบนี้นะ แต่ก็เป็นเรื่องของผู้บ่าวธรรมดาคนหนึ่งที่เขาใช้ชีวิตเหมือนกับเราเนี่ยแหละครับ ที่อยู่ๆเขาก็เกิดหงุดหงิดเลยอยากจะใช้มือเนี่ยทำลายภูเขาขึ้นมา เอาเป็นว่าอยากรู้กันแล้วว่าชายคนนั้นเขาเป็นใครเขาไปหัวร้อนอะไรมาจากไหนแล้วก็ เราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้กันเลยครับ Dashrath Manjhi หรือว่าทศรัฐมานจีนะฮะถ้าออกเสียงแบบไทยๆ ก็จะเป็นชายชาวอินเดียผู้หนึ่งครับ ที่ได้เกิดมาท่ามกลางหมู่บ้านหุบเขาของชาวมุสฮาฮะซึ่งก็เป็นชนชั้นที่นับว่าต่ำเตี้ยที่สุดของชาวอินเดียเลยก็ว่าได้ คือถ้าใครเคยเรียนมานะครับว่าวรรณะจัณฑาลเนี่ยถือเป็นชนชั้นที่ต่ำต้อยที่สุดของอินเดียแล้วแอก็ต้องขอบอกว่ามันยังมี rare item ไปมากกว่านั้นครับ นั่นก็คือชาวมุสฮาเนี่ยนะฮะที่ชื่อนะครับถ้าหากจะแปลตรงๆเนี่ยก็จะแปลได้ว่าคนกินหนู สาเหตุก็เพราะว่าชาวมุซาฮาเหล่านี้นะครับเขายากจนมากจนต้องไปจับหนูท่อหนูนามาชำแหละแล้วก็มาเปิดเพื่อประทังชีวิตกันเนี่ยแหละ นั่นแหละครับพี่บังทศรัฐพระเอกของเรานะครับเขาก็ได้เกิดขึ้นที่นี่ฮะตั้งแต่ปี 1934 ซึ่งหลังจากที่เขาได้เกิดมาเนี่ยเขาก็ได้เห็นถึงความยากลำบากของคนหมู่บ้านนี้มากครับที่ต้องหาอะไรประทังชีพไปวันๆ คือว่าข้างหลังหมู่บ้านเขานะครับมันจะมีภูเขาลูกหนึ่งครับที่ชาวบ้านเนี่ยจะต้องเดินข้ามไปเพื่อไปเอาน้ำไปเอาการศึกษาไปเอาฟืนเอาไฟ หรือว่าจะไปหาการรักษามาอย่างคนในหมู่บ้านก็ตาม ซึ่งบนภูเขาลูกนี้นะครับก็ไม่ใช่เดินขึ้นไปดุ่มๆง่ายๆนะมันจะเป็นทางลัดเลาะที่แบบอันตรายสุดขั้วเลยคือถ้าพลาดปล้วลงไปนี่แล้วก็โอมอิศวรมารอรับได้เลย นั่นแหละครับทศรัฐนะครับเขาก็ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ตั้งแต่เด็ก ที่ก็หวังว่าเมื่อเขาโตขึ้นมานะครับเขาอาจจะได้รับโอกาสอะไรดีๆบ้าง ดังนั้นทศรัฐนะครับเขาก็เลยได้เดินทางออกนอกเมืองไประยะทางกว่า 200 กิโลเมตร หรือถ้าเทียบไปเห็นภาพก็คือกรุงเทพนครสวรรค์นะครับ โดยใช้เพียงแค่ปลายเท้าเขาอย่างเดียวครับในการย่างไปกว่า 3-4 วัน เพื่อที่จะมาทำงานณโรงงานถ่านหินอยู่หลายปีเลยครับ แต่ว่าเขาก็ไม่เห็นว่าพอทำไปทำมามันจะช่วยชีวิตให้เขาได้ดีตรงไหนเลย เขาก็เลยหันไปเป็นชาวนา แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้เขาดีขึ้นมาอีกครับ ทศรัฐก็เลยเริ่มคิดถึงบ้านแล้ว ก็เลยเดินกลับมาบ้านกะว่าจะมาหาความหมายของชีวิตที่ดีๆที่หมู่บ้านของตัวเองเนี่ยแหละ และเขาก็ได้เจอจริง ๆ ครับ นั่นก็คือน้องเมียจ๋าของเขานั่นเอง ทศรัฐนะครับเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาเลยทำให้เขาเนี่ยไม่อยากไปไหนเลยครับ ก็แต่งงานแล้วก็ปักหลักอยู่ในหมู่บ้านยากๆจนๆของเขาเนี่ยแหละครับ หลังจากนั้นก็ออกลูกออกเต้ามาดูช่างจะเป็นชีวิตที่มีความสุขแล้วใช่ไหมแต่แบบถ้าเขาสุขขนาดนี้แล้วเขาจะไประเบิดภูเขาทำไม นั่นก็เพราะว่าในปี 1960 นะครับระหว่างที่ทศรัตน์กำลังทำงานตัดไม้อยู่ที่อีกฟากหนึ่งของภูเขาเนี่ยเมียของเขานะครับก็ได้หอบข้าวกลางวันไปส่งให้เขาตามเหมือนทุกวันปกติครับที่จะต้องเดินขึ้นลงเขาเลย และด้วยความที่เขายากจนอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ลืมภาพปิ่นโตกับกระติกหิ้วน้ำเหมือนที่เราใช้กันได้เลย มันจะเป็นสภาพของเมียที่มือหนึ่งนะครับจะต้องถือห่อข้าวฮะและอีกมือหนึ่งก็จะต้องถือไหดินเผาที่บรรจุน้ำเอาไว้เต็มหัวหลังจากนั้นก็เดินข้ามเขาไปครับซึ่งแค่นึกภาพเดินทางราบธรรมดานี่ก็จะลำบากแย่อยู่แล้วแต่นี่เมียก็ต้องเดินขึ้นภูเขาเลยครับแล้วบนภูเขาเนี่ยมันก็ไม่มีราวจับด้วยนะครับ นั่นแหละครับน้องเมียของคุณทศรัตน์นะครับเขาก็เลยได้พลาดถ้าก้าวเหยียบพื้นหินเนี่ยมันไม่แข็งแรงตัวหน้าผาที่พอเหยียบปุ๊บหินมันก็แตกโผล่ส่งเอาเมียร่วงพลุบกิ้งกลุกกลุกกุกกุกกุกลงไปพักด้านล่างเลยครับซึ่งเสียงโป๊ะจากไหดินเผาที่มันแตกออกนะครับมันก็ได้ก้องดังไปทั่วภูเขาจนกระทั่งชาวบ้านเนี่ยเขาสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ชาวบ้านนะครับก็เลยได้รีบเร่งไปดูตามบริเวณที่มาของเสียงเนี่ยแหละครับแล้วก็พบว่ามันเป็นร่างของเมียคุณทศรัตน์ฮะ ภาพตัดกลับมาที่คุณทศรัตน์ที่กำลังพักกลางวันอยู่แล้วก็รอจะกินข้าวจากเมียจ๋านะฮะแต่ว่าเมียก็ไม่มาสักทีอยู่ๆเนี่ยชาวบ้านก็ได้วิ่งมาบอกกับเขาว่าเฮ้ยทศรัตน์เมียเองตายแล้ว ฮะทศรัตน์ก็เลยตกใจมากเลยครับแล้วก็รีบวิ่งไปที่บริเวณที่มีเมียเขาอยู่ซึ่งตอนนั้นนะครับเมียเขายังไม่ตายฮะแต่เพียงแค่โอดโอยลาวปางตายอยู่เท่านั้นเอง ที่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเราก็คงโทรเรียกรถบี้บ่อให้มารับแล้วใช่ไหมครับแต่อย่างที่บอกฮะหมู่บ้านนี้มันซอกราวมากครับจะโทรเรียกรถบี้บ่อมายังไงเนี่ยรถเขาก็ขับมาไม่ถึงได้แน่มันต้องขับลัดเลาะเขาอะไรมาเยอะแยะเลยทางเดียวที่พวกเขาจะไปโรงพยาบาลได้ใกล้ที่สุดนะครับก็คือต้องเดินอ้อมเขาฮะเป็นระยะทางกว่า46กิโลเมตรครับ แล้วไอ้ทางที่ทศรัตน์จะต้องเดินไปโรงพยาบาลนะครับมันก็มีสภาพไม่ได้ต่างกับทางที่เมียของเขาเคยเดินมาเลย คือถ้าพลาดลื่นพรวดไปอีกนะครับลูกของเขาที่บ้าน2คนเนี่ยก็จะเป็นกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่ไปเลยก็ได้ครับ นั่นแหละครับเฮียทศรัตน์ก็เลยทำอะไรไม่ถูกเลยครับและเมียของเขาที่ได้รับการบาดเจ็บสาหัสอยู่เนี่ยก็ได้หันมาบอกกับทศรัตน์ว่าเออที่รักจ้ะฉันรักที่รักมากนะออก คือเมียของเขาได้ไปเฝ้าพระอิศวรเรียบร้อยแล้วครับซึ่งมันก็ทำให้หัวใจของทศรัตน์ในตอนนี้นะครับแตกเป็นเสียงเสียงเลยครับเขาก็เลยลุกขึ้นมาพูดว่า
ไอ้ภูเขาบ้าถ้าไม่มีแกน่ะเมียข้าคงจะรอดไปนานแล้วเดี๋ยวลุกขึ้นไปต่อยมันเลยดีไหมโอ้เย่
เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ช่องของบรฟ.เอาเป็นว่าหลังจากที่มันได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับทศรัตน์เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้ลูกๆของครอบครัวไหนในหมู่บ้านเนี่ยต้องมากำพร้าพ่อกำพร้าแม่เนื่องจากลื่นตกภูเขาลูกนี้อีกแล้วครับทศรัตน์นะครับก็เลยเดินทางไปปรึกษากับคนในหมู่บ้านเลยว่าเฮ้ยเราจะไปขอให้รัฐบาลมาช่วยทำถนนที่ภูเขานี่ดีไหม ซึ่งพอพูดจบนะครับคนในหมู่บ้านก็ถึงกับทำการส่ายหน้าเลยเพราะว่านี่นะครับไม่ใช่ครั้งแรกฮะที่มีคนในหมู่บ้านได้คิดเรื่องจะไปขอให้รัฐบาลมาช่วยอะไรประชาชีแบบนี้ชาวบ้านเหล่านี้นะครับเขาเคยทำกันมาหลายรอบฮะแต่ก็โดนเทกลับมาทุกรอบเลยเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าวรรณะของชาวอินเดียเนี่ยมันก็มีมากมายและชนอินเดียก็ยังนับถือวรรณะอะไรพวกนี้อยู่คือขนาดจันทาเนี่ยเขายังไม่ช่วยเลยแล้วชนชั้นที่มันต่ำกว่าจันทานรัฐบาลเขาจะเอาภาษีมาช่วยทำไมใช่ไหม นั่นแหละครับมันก็เลยทำให้เฮียทศรัตน์ของเรานะครับตามหาคนที่มาช่วยเหลืออยู่นานมาก แต่ว่ามันก็ไม่มีใครที่มาช่วยเฮียแกได้เลยจนกระทั่งเขาแบบ F it ไม่มีใครมาช่วยข้าใช่ไหมเดี๋ยวข้าช่วยตัวเองก็ได้เฮียทศรัตน์นะครับเขาก็เลยล้วงมือไปที่กางเกงของตัวเองฮะแล้วก็ควักตังค์ที่มีอยู่ทั้งหมดในตอนนั้นออกมากะว่าจะไปซื้อขอนกับสิ่วมาเจาะภูเขา แต่ชี้ชะตังค์ไม่พอครับเขาก็เลยต้องไปเดินหยิบน้องแพะทั้ง3ตัวที่บ้านตัวเองที่เลี้ยงอยู่เนี่ยเอามาขายเพื่อทำตังค์ซื้อสิ่วซื้อขวานนี่แหละครับที่พอได้มาปุ๊บนะครับก็รีบไปเหมา2 item นี้มาเลยหลังจากนั้นก็มุ่งตรงไปภูเขาฮะเจาะภูเขามาด้วย2มือเปล่าเนี่ยแหละโดยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆนะครับเพราะอย่างที่รู้ใช่ไหมครับว่าเมียทศรัตน์เนี่ยเขาก็ตายไปแล้วแล้วเขาก็มีลูกอีก2คนที่ต้องเลี้ยงอยู่ที่บ้านทุกเช้านะครับทศรัตน์ก็เลยต้องตื่นมาตั้งแต่รุ่งเช้ารุ่งสางเพื่อมาทำงานหาเลี้ยงครอบครัวครับหลังจากนั้นเขาก็ใช้เวลาเที่ยงวันเนี่ยเดินตรงขึ้นไปยังภูเขาครับพร้อมกับสิ่วและค้อนนี่แหละเอาไปบวกภูเขามันปาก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 ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันก็เป็นการเสี่ยงเหมือนกันนะเพราะการที่จะเดินขึ้นไปบนภูเขาแต่ละทีนะครับมันก็ต้องผ่านหนทางที่แบบเปราะและลื่นมากนอกจากนั้นเขายังไปตอกหินเนี่ยมันเปราะอีกใช่ไหมคือบางทีนะครับก็มีเหมือนกันที่เฮียทศรัตน์แกเนี่ยลื่นตกพรวดลงมาเหมือนเมียแกครับแต่เฮียแกอึดไงไม่ตายอบังทศรัตน์ของเรานะครับก็ลุกขึ้นมาขุดต่อครับที่พอทำไปเรื่อยๆนะครับอยู่ๆเขาก็ได้ skill ใหม่ขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยอย่างเช่นการจะเจาะหินที่หนักๆยังไงให้ได้เร็วขึ้นนะครับ โดยการใช้น้ำและไฟครับเพราะถ้าหากช่วงไหนของภูเขาที่มันมีหินแข็งมากๆเนี่ยอบังทศรัตน์นะครับเขาก็จะไปก่อไฟให้หินก้อนนั้นมันร้อนครับหลังจากนั้นเขาจะเอาน้ำมาสาดปุ้มเลยซึ่งพอทำแบบนี้ปุ๊บเลยเนี่ยอุณหภูมิของหินนะครับมันก็จะขึ้นลงแล้วก็ลบอย่างเฉียบพลันครับทำให้หินมีความเปราะแล้วก็แตกออกได้ง่ายนั่นแหละครับเขาก็ทำไปทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เช้ายันเย็นจนในที่สุดเรื่องการขุดภูเขาของเขานะครับ มันก็ได้ดังลือแซดไปเป็นประเด็น Talk of the Town ที่ทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยต้องตะลึงกันเลยว่าเฮียแกเป็นบ้าฮะวุโธน่าจะชื่นชมในความพยายามสักหน่อยก็ไม่มีคือคนในหมู่บ้านนะครับเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่อีกสองมือของมนุษย์ธรรมดาเนี่ยมันจะขุดภูเขาให้ทะลุได้ครับ ทุกครั้งที่เขาเห็นทศรัตน์เดินเข้าออกจากหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนเหงื่อซกหรือหน้าหนาวเย็นยะเยือกนะครับคนในหมู่บ้านก็จะบอกให้ทศรัตน์ว่าอยู่เถอะเอาแรงที่จะขุดเขาเนี่ยไปทำงานหาเลี้ยงข้าวเลี้ยงลูกให้ดีกว่าดีไหมแล้วเนี่ยไม่สงสารลูกบ้างหรือไงถ้าเกิดลื่นตายมาตามแบบเมียอีกลูกก็จะเป็นกำพร้านะเรื่องแบบนี้ไม่มีสมองคิดเหรอ <laughs> คือไม่มีใครสักคนเลยนะครับที่จะเห็นภาพในอนาคตเป็นภาพเดียวกับทศรัตน์คือทศรัตน์นะครับเขาไม่ได้เห็นแค่การจะทำให้ลูกๆของพวกเขาเนี่ยมีความสะดวกสบายไง แต่เขามองการไกลมากครับคือมองว่าชาวบ้านในหมู่บ้านของเขาทุกคนเนี่ยจะสามารถเดินเชื่อมต่อกับเมืองที่อยู่อีกฟากของภูเขาได้โดยสะดวกสบายแล้วอีกอย่างลูกๆของคนที่มาด่าว่าเขาเนี่ยก็จะมีโอกาสในการกำพร้าพ่อแม่น้อยลงครับเฮียทศรัตน์นะครับก็เลยได้มุ่งในนโยบายของตัวเองแล้วก็ขุดภูเขาต่อไปวันๆครับจนกระทั่งเวลามันได้ผ่านไป10 ปีกว่าครับชาวบ้านที่อยู่ด้านล่างของภูเขาเนี่ยก็เริ่มจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเทือกเขานี่แหละ คือไอ้เทือกเขาสูงๆที่มันได้กั้นหมู่บ้านเขากับเมืองอีกฟากหนึ่งนะครับมันก็เริ่มมีรอยบากลงมาอย่างเห็นได้ชัดเจนแล้วทำให้หลายๆคนที่เคยด่าทศรัตน์นะครับเขาเริ่มเปลี่ยนมุมมองความคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือจะเป็นไปได้ว่าที่ผู้บ่าวคนนี้เขาเอาจริงเขาจะขุดภูเขาได้จริง นั่นแหละครับแรงสนับสนุนจากชาวบ้านก็เลยได้เริ่มขึ้นมาฮะที่ก็หาน้ำบ้างอาหารบ้างมาให้ทศรัตน์หรือบ้างนะครับก็ไปดูแลลูกๆของทศรัตน์ทำให้ทศรัตน์เนี่ยสามารถมีเวลาในการขุดภูเขาขึ้นมาได้มากอีกครับ และในปี 1982 หรือว่า 22 ปีหลังจากที่เฮียทศรัตน์แกได้ลงมือเอาสิ่วปักหินก้อนแรกนะครับหินก้อนสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้ถูกทำให้แตกออกพลุและทางลัดเชื่อมหมู่บ้านสู่ตัวเมืองนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นครับจากระยะทาง 70 กว่ากิโลเมตรที่อันตรายของหุบเหวนะครับมันก็ได้ถูกล่นลงมาให้เหลือแค่ระยะทาง 110 เมตรหรือประมาณ 2 สนามฟุตบอลใหญ่ๆเท่านั้นเอง นั่นแหละครับก็เป็นเวลาที่คำชมทั้งหลายทั้งแหล่นะครับจะได้ถาโถมมายังชายผู้นี้ที่ชื่อว่าทศรัตน์ครับเพราะเขาไม่ได้เพียงแค่ช่วยคนในหมู่บ้านเท่านั้นนะแต่เขายังช่วยคนจากหมู่บ้านอื่นๆรอบข้างด้วยครับที่เขาสามารถเดินทางมาใช้ทางลัดนี้ได้และในเวลานั้นนะครับข่าวของทศรัตน์นี้เนี่ยมันก็ได้ถูกแพร่กระจายไปทั่วโลกเลย แต่ทว่าความดราม่าของเรื่องนี้นะครับมันก็ยังไม่จบแค่นั้นครับซึ่งก่อนจะไปถึงเรื่องดราม่าเนี่ยก็ต้องขออธิบายของชีวิตทศรัตน์ก่อนครับว่าหลังจากที่เขาได้ขุดภูเขาแล้วเนี่ยชีวิตเขาเป็นยังไงกันบ้างคือชีวิตของชายผู้นี้นะครับอยู่ๆเนี่ยเขาก็ได้กลับกลายเป็นคนดังเลยคือมีทั้งหนังสือพิมพ์นิตยสารต่างๆพิมพ์หาเขาไม่ว่าจะเป็นภาษาอินเดียแล้วก็ภาษาต่างประเทศนะครับโดยเรียกเขาว่า Mountain Man หรือว่ามนุษย์ภูเขาฮะ หรือที่อินเดียเนี่ยเขาก็จะถูกเรียกว่าปิตาหรือว่าบิดาที่แปลว่าพ่อนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการเอาเฮียแกนะบูชากันเยี่ยงเทพเลยครับตามความเชื่อฉบับอินเดียชนเลยว่าเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรแบบนี้แต่ถึงแม้จะมีการบูชาสรรเสริญอะไรเยอะแยะขนาดนั้นก็ตามนะครับเฮียทศรัตน์นี่เนี่ยก็ยังรู้สึกไม่พอใจกับงานขุดภูเขาของเขาฮะ คือด้วยความที่ว่ามันเป็นทางที่ใช้มือคนขุดใช่ไหมดังนั้นนะครับพวกพื้นต่างๆมันก็จะขรุขระอยู่เรื่อยเลยที่ถ้าเดินไปเดินมาบางคนก็ฮึกข้อเท้าแพงได้ครับและรถพยาบาลถ้าหากจะวิ่งแล่นผ่านมาทางนี้ยังหมู่บ้านเนี่ยก็ยังทำได้ยากอยู่ครับ เฮียทศรัตน์นะครับก็เลยได้เริ่มโปรเจกต์เข็นครกขึ้นภูเขาภาค 2ครับคือเขานะครับได้เดินทางไปยังกรมรัฐบาลต่างๆของท้องถิ่นเพื่อจะทำเรื่องให้มีคนเนี่ยมาปูทางให้เรียบร้อยคือแบบทางข้าก็เจาะให้แล้วมาปูให้นิดเดียวใช่ไหมจะยากปานใดแต่รัฐบาลนะครับก็แบบอะไรอะไรปูพื้นถนนเราไม่เอาละขุดเองได้ก็ปูเองสิถ้าตังไม่พอก็รู้จักประหยัดประหยัดไปซื้อไก่มาแล้วก็ปลูกออกไข่มากินสิกลับบ้านไปแล้วอุ้ยก็คือตอบกันมาเล่นซะอบังทศรัตน์แกนะครับหน้าชาเลยครับจนคิดว่าไม่เป็นไรรัฐบาลท้องถิ่นไม่ช่วยข้าข้าก็จะเดินไปยังเมืองหลวงกรุงนิวเดลีเลยเพื่อจะไปคุยกับนายกรัฐมนตรีผมสองสีในตอนนั้นเนี่ยแหละ แต่ถ้าว่าการจะเดินทางไปกรุงนิวเดลีนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีก เพราะว่าระยะทางจากหมู่บ้านของเขาไปยังกรุงเดลีนะครับมันก็ต้องไกลมากขนาดต้องเดินทางแบบรถไฟครับที่ก็ต้องใช้เงินในการซื้อตั๋วไงแต่ถามว่าตังเขามีไหมล่ะครับก็ไม่มีสิครับแค่ค้อนและสิ่วยังต้องขายแพะไปซื้อเลยจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อตั๋วเฮียทศรัตน์นะครับก็เลยได้แอบขึ้นรถไฟไปแบบไม่มีตั๋วนี่แหละที่พอนั่งไปสักระยะหนึ่งนะครับเขาก็โดนพนักงานรถไฟจับได้สิซึ่งพอจับได้เสร็จปุ๊บนะครับทศรัตน์เนี่ยก็พยายามอธิบายความต้องการของเขาครับว่าหมู่บ้านของเขาลำบากขนาดไหนเขาต้องการจะไปคุยกับนายกรัฐมนตรีแต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีตังค์เลยเห็นใจเขาหน่อยอะไรแบบนี้ซึ่งถามว่าพนักงานรถไฟฟังไหมล่ะครับก็ไม่สิครับก็เตะเฮียแกโด่งลงมาจากรถไฟเลยบอกว่าไม่มีตั๋วขึ้นไม่ได้เฮียทศรัตน์นะครับก็เลยไปยืนงงๆอยู่ข้างล่างนิดนึงครับและตอนนั้นเองเขาก็เกิดอาการหัวร้อนขึ้นมาอีกรอบครับ คือแบบข้าใช้เวลา 22 ปีขุดภูเขาขึ้นมาได้ การจะเดินทางไปกรุงเดลีแบบนี้มันจะยากลำบากอะไรนั่นแหละครับ ก็เลยย่างก้าวสองเท้าของเขานะครับ ออกไปเลย แล้วก็เดินจำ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 มาจนถึงกรุงนิวเดลีด้วยครับ แต่ทว่าก็โดนปฏิเสธไม่ให้เข้าพบกับนายกรัฐมนตรีครับ ประมาณว่าลุงเป็นใครเนี่ยแต่งตัวซอมซ่อแบบนี้จะมาขอพบนายกไม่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 ยี่กลับไปอะไรประมาณนี้ แต่เขาก็ไม่ล้มเลิกความพยายามครับก็จะไปพบกับคนนู้นคนนี้อะไร ซึ่งก็โดนเทมาตลอด แต่อย่างที่คนเฒ่าคนแก่เขาชอบพูดว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ วันหนึ่งในปี 2006 หรือว่า 24 ปีหลังจากที่ทศรัตน์ได้ขุดภูเขาขึ้นมานะครับ เรื่องราวของเขาเนี่ยก็ได้ไปถูกหูกับคนของรัฐบาลคนหนึ่งขึ้นมาที่มีชื่อว่านิทิชกุมารฮะซึ่งพี่แกก็รู้สึกประทับใจกับเรื่องราวของชายขุดภูเขาผู้นี้มาก ก็เลยได้เรียกให้ทศรัตน์นะครับไปพูดคุยกับเขาครับ ซึ่งหลังจากที่คุณนิติชกุมารได้พูดคุยเสร็จนะครับ ก็สัญญาว่าจะส่งคนไปทำถนนให้ตรงบริเวณทางที่ทศรัตน์ได้ขุดขึ้นมาเลย นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังได้มอบรางวัลให้ทศรัตน์อีกเป็นที่ดินกว่า 12 ไร่ด้วยครับ ซึ่งถ้าใครพยายามมาทั้งชีวิตแล้วได้รางวัลแบบนี้เนี่ยก็คงจะรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็เอาที่ดิน 12 ไร่ไปทำบ้านทำนาหากินใช่ไหมครับ แต่ว่าทศรัตน์เขาบอกว่าไม่ฮะก็บอกว่าไอ้ที่ดิน 12 ไร่จำนวนที่เขาได้มาเนี่ยมันเอาไปทำประโยชน์อะไรไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกเขาก็เลยมอบให้กับทางโรงพยาบาลครับที่จะเอามาสร้างเป็นโรงพยาบาลใหม่ๆใกล้ๆกับหมู่บ้านของเขาเลย แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ขอกลับไปอยู่ในบ้านเล็กๆของเขาดีกว่าโอ้แม่เจ้านี่พบพระมาเกิดจริงๆนะเนี่ย แต่ถ้าว่าทางถนนที่ทศรัตน์ได้ไปขอให้รัฐบาลมาสร้างให้นะครับ ทศรัตน์เนี่ยจะไม่มีวันได้เห็นมันเสร็จสมบูรณ์ เพราะว่า1ปีหลังจากที่รัฐบาลได้เริ่มลงมือสร้างนะครับ ทศรัตน์ก็ป่วยเป็นมะเร็งถุงน้ำดีเข้าครับ และเขาก็ต้องถูกนำตัวเข้าโรงพยาบาลโดยด่วน ซึ่งก็ไปเสียชีวิต 2 วันให้หลังจากนั้นนะครับ
ทิ้งให้คนทั้งโลกเนี่ยจดจำเขาในฐานะของ
ชายผู้ขุดภูเขาด้วยค้อนและสิ่ว ซึ่งเรื่องแปลกๆที่เกี่ยวกับอินเดียเนี่ยเอาจริงๆมันก็ยังมีอีกเยอะมากเลยนะ อย่างเช่นระบบส้วมที่สุดแสนสะอาดเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมว่ามันมีกำเนิดที่อินเดีย ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะดูขัดกับภาพในปัจจุบันก็เถอะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้ว่ามันกำเนิดมาได้ยังไงนะครับลิงก์ฟังเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ด้านล่างเลยเด้อหรือใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อบ๊ายบาย